ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ พบกับนุชนะคะ ช่องนุชนาถบอนสีนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 26 นะคะ มิถุนายนนะคะ วันนี้เนาะนุชก็มีชุดเซตนะคะ เป็นชุดเซตบอนสีนะคะ วันนี้จะเป็นชุดเซต EP ที่ 79 นะคะท่านผู้ชม ชุดนี้จะเป็นชุดเซต EP ที่ 79 แล้วนะคะ นุชมีมาแบ่งนะคะ วันนี้เนาะทั้งหมด 10 ชุดนะคะ 10 ตะกร้าด้วยกันนะคะ แบ่งปันให้ในราคา 350 บาทส่งฟรีนะคะ ทั้งแบบโอนนะคะ แล้วก็ปลายทางเลย ชุดเซต EP ที่ 79 นะคะ ในตะกร้านะคะ จะมีบอนสีต้นกระถาง 6 นิ้วนะคะ ให้ 1 ต้นนะคะ แล้วก็กระถาง 4 นิ้วนะคะ จะเป็นไม้ชื่อเดียวกันชนิดเดียวกัน 2 ต้นนะคะ ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นในตะกร้านะคะ ก็จะมีทั้งหมดนะคะ 3 ต้นนะคะ 3 ต้นด้วยกันนะคะ นุชให้ในราคา 350 บาทส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทางเลย ใครสนใจนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์โทร 0875279734 นะคะ เบอร์นี้นะคะสามารถแอดไลน์นะคะ หรือว่าจะสแกน QR code นะคะ ทางด้านมุมซ้ายของจอได้เลยนะคะท่านผู้ชมนุชรับสายเองนะคะ คุณลุงคุณป้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ สนใจตะกร้าไหนนะคะ โทรมาด้วยเนาะโทรมานะคะ แจ้งด้วยนะคะ ว่าสนใจรับนะคะ ชุดเซตเนาะชุดเซตนี้จะเป็น EP ที่ 79 นะคะ แล้วก็ระบุตะกร้าไว้ให้นุชด้วยนะคะ อย่าลืมเผื่อสำรองไว้ด้วยนะคะ เผื่อไม่ทันตะกร้าไหนนะคะ สมมติว่าตะกร้าที่ท่านผู้ชมอยากได้นะคะ มีลูกค้าท่านอื่นรับไปก่อนแล้วนะคะสำรองไว้ประมาณ2ตะกร้าเนาะเผื่อไม่ทันตะกร้าไหนนะคะ จะได้รับตะกร้าที่เหลือไปได้นะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาโทรมาจะได้สั่งทันนะคะท่านผู้ชมสำหรับรอบส่งนะคะนุชจัดส่งสำหรับท่านที่โทรมานะคะ ภายในบ่ายโมงนะคะ ของวันนี้เนาะนุชจัดส่งของให้วันนี้เลย ใครผ่านมาดูนะคะ บางทีบางท่านทำงานนะคะ เพิ่งเปิดเข้ามาเจอนะคะ หลังบ่ายโมงนะคะนุชก็จัดส่งของให้นะคะ เป็นวันพรุ่งนี้นะคะ แพ็คแบบตะกร้านะคะ ส่งไปรษณีย์ไทย EMS ให้เลยนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมนุชฝากท่านผู้ชมนะคะ ที่เพิ่งเปิดเข้ามาดูนะคะ ช่องนุชนาถบอนสีนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ก็รบกวนนะคะ กด Subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์คลิปนะคะเผื่อคลิปนี้ยังไม่สนใจนะคะ กดติดตามไว้นะคะ ถ้านุชลงคลิปใหม่นะคะ ก็จะได้แจ้งเตือนนะคะ เผื่อถูกใจต้นอะไรนะคะ ก็จะได้สั่งซื้อกันนะคะ ลูกค้าใหม่นะคะที่มีไลน์เนาะที่เรายังไม่ได้เพิ่มเพื่อนกันนะคะ ถ้าคลิปนี้ยังไม่ถูกใจนะคะ ก็เพิ่มเพื่อนมาได้นะคะ ส่งสติกเกอร์มาไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุชไปตอบให้นะคะ ถ้ายังไม่ได้สั่งกันก็เผื่อถูกใจรอบไหนจะได้ส่งไลน์มาได้ทันนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้นุชด้วยนะคะสำหรับลูกค้าเก่านะคะ รบกวนนะคะ กดไลค์คลิปให้ด้วยนะคะ กดไลค์คลิปนะคะ เพื่อแจ้งเตือนนะคะ คลิปที่นุชลงใหม่ ๆ เลยนะ คลิปที่นุชลงล่าสุดนะคะ จะได้แจ้งเตือนเร็วขึ้นนะคะ จะได้มองเห็นคลิปเร็วขึ้นนะคะ จะได้สั่งจองต้นที่อยากได้นะคะ ตะกร้าที่อยากได้ได้ทันนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะ ชุดเซต EP ที่ 78 นะคะ นุชมีบอนสีชื่ออะไรนะคะ มาแบ่งปันกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้าตะกร้าที่1นะคะ ตะกร้าที่1นะคะ ก็จะเป็นไก่เศรษฐีนะคะ ไก่เศรษฐีฟอร์มกอนะคะท่านผู้ชมไก่เศรษฐีฟอร์มกอแบบนี้นะคะ จะมี2ต้นในกระถางนะคะนี่นะ1กระถาง6นิ้วนะคะ และอีก2กระถางนะคะ ก็จะเป็นนางรากสดเทวีนะคะ ป้ายมาแล้วสวยๆแบบนี้เลยนี่นะ นี่คือตะกร้าที่1นะคะท่านผู้ชมตะกร้าที่1นะคะ ไปต่อกันที่ตะกร้าที่2นะคะ ตะกร้าที่2นะคะนุชก็จัดนะคะ นางสุชาดานะคะ นางสุชาดาเนาะจะมี3ต้นในกระถางนะคะ นางสุชาดานะคะ กระถาง6นิ้วนะคะ ให้1ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นนางรากสดเทวีนะคะ2ต้นนะคะท่านผู้ชม ตะกร้านี้คือตะกร้าที่2นะคะ ตะกร้าที่2นะคะ ไปต่อกันที่ตะกร้าที่3นะคะ ตะกร้าที่3นะคะ กระถาง6นิ้วนะคะ ล้นๆเลยหนูจัด นารีบุรพานะคะ ให้1ต้นนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ1ต้นนะ กระถาง6นิ้วนะคะ แล้วทางด้านนี้นะคะ จะเป็นบอนเก่านะคะ บอนเก่าบอนโบราณนะคะ ตับพุทธประวัตินะคะ ชื่อประชานะคะ จัดประชาไปให้2ต้นนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ประชาจะเป็นบอนเก่านะคะ อยู่ในตะกร้าที่3นะคะ ไปต่อกันที่ตะกร้าที่4นะคะ ตะกร้าที่4กระถาง6นิ้วนะคะนุจัดกำเนิดทรัพย์นะคะกำเนิดทรัพย์นะคะ ให้1กระถาง6นิ้วนะคะ ส่วนอีก2กระถางนะคะ นุชก็จัดเป็นประชานะคะ เป็นบอนโบราณเนาะบอนเก่านะคะ ตับพุทธประวัตินะคะ อยู่ในตะกร้าที่4นะคะ ชุดนี้ตะกร้าที่4นะคะ ไปต่อกันที่ตะกร้าที่5นะคะ ตะกร้าที่5กระถาง6นิ้วล้นๆนะคะ นุชก็จัดนะคะ รัศมีเงินนะคะ รัศมีเงินกระถาง6นิ้วนะคะ ให้1ต้นนะคะ อีก2ต้นนะคะ ก็จะเป็นบอนโบราณเช่นกันนะคะ ชื่อว่านางเรไลนะคะ นางเรไลสวยๆแบบนี้เลย นางเรไลนะคะ ให้2กระถางนะคะ ชุดตะกร้านี้คือตะกร้าที่5นะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันนะคะที่ตะกร้าที่6นะคะตะกร้าที่6นะคะกระถาง6นิ้วนะคะนุชจัดนำโชคนะคะนำโชคจะเป็นบอนป้ายใบกลมนะคะท่านผู้ชมนำโชคนะคะให้1ตะกร้านะคะ1ต้นเนาะขออภัยนะคะแล้วก็อีก2ต้นนะคะก็จะเป็นรวยล้นฟ้าไทยนะคะรวยล้นฟ้าไทยกระดูกขาวแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมตะกร้านี้คือตะกร้าที่6นะคะ ไปต่อกันนะคะที่ตะกร้าที่7นะคะตะกร้าที่7นะคะนุชจัด ต้นนี้ชื่อเพชรบ้านปทุมนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะท่านผู้ชมเพชรบ้านปทุมนะคะกระถาง6นิ้ว1ต้นนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะแต่เอาไปใส่8นิ้วได้เลยนะคะจะเป็นต้นใหญ่นะคะแบบนี้เลยนะคะนี่นะตะกร้านี้คือตะกร้าที่7นะคะ ไปต่อกันที่ตะกร้าที่8นะคะตะกร้าที่8นะคะกระถาง6นิ้วนะคะนุชจัดรวยล้นฟ้าไทยนะคะรวยล้นฟ้าไทยกระดูกขาวนะคะให้1กระถางนะคะอีก2กระถางนะคะก็จะเป็นชายชนนะคะฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะนี่นะให้ไป2กระถางนะคะนี่นะตะกร้านี้คือตะกร้าที่8นะคะท่านผู้ชม สวยๆกันเลยนะคะ350 บาทนะคะส่งฟรีให้เลยนะคะทั้งโอนแล้วก็ปลายทางนะคะสะดวกแบบไหนนะคะแจ้งนุชได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่ตะกร้าที่9นะคะตะกร้าที่9นะคะกระถาง6นิ้วนะคะนุชจัดนางมณีวาสนานะคะนางมณีวาสนาให้1กระถาง6นิ้วนะคะ อีก2กระถางนะคะก็จะเป็นเจ้าเวียงพิงนะคะนี่นะเจ้าเวียงพิงนะคะให้2กระถางนะคะท่านผู้ชมนี่นะตะกร้านี้คือตะกร้าที่9นะคะ ไปต่อกันที่ตะกร้าที่10นะคะตะกร้าที่10นะคะกระถาง6นิ้วล้นๆเลยนุชจัดเท้าลำไพนะคะเท้าลำไพนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะล้นกระถาง6นิ้วแล้วนะคะ1กระถางนะคะอีก2กระถางนะคะก็จะเป็นพรหมพิมานนะคะพรหมพิมานนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยตะกร้านี้คือตะกร้าที่10นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูตะกร้าพิเศษกันนะคะตะกร้าพิเศษนะคะนุชก็จัดนางรากสดเทวีนะคะนี่นะนางรากสดเทวีนะคะฟอร์มกระถาง 5.5 นะคะ นางรากสดจะเป็น 5.5 นะคะแต่ว่าต้นใหญ่มากๆแล้วนะคะนี่นะ แล้วก็เพชรบ้านปทุมนะคะเพชรบ้านปทุมป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ1กระถางนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะเพชรบ้านปทุมเนาะแล้วก็อีกกระถางหนึ่งนะคะอีกกระถางจะเป็นรวยล้นฟ้านะคะรวยล้นฟ้าจะมีลูกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะมีลูกขึ้นมาแล้วนะคะรวยล้นฟ้าเนาะตะกร้านี้นะคะตะกร้านี้จะเป็นตะกร้าพิเศษนะคะนุชให้ในราคา 500 บาทนะคะ ชุดพิเศษ 500 บาทนะคะ มีแค่ตะกร้าเดียวนะคะ ใครโทรมาก่อนนะคะ รับไปก่อนได้เลยนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ นุชก็มีมาแบ่งปันนะคะ ประมาณนี้เลย ใครสนใจตะกร้าไหนนะคะ โทรมาได้เลยนะคะท่านผู้ชมนุชวิ่งเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ QR code นะคะ ไว้ให้ตลอดทั้งคลิปเลยนะคะ สนใจตะกร้าไหนนะคะ โทรมาเนาะอย่าลืมนะคะ แจ้งนุชด้วยว่าสนใจรับนะคะ ชุดเซต EP นี้จะเป็น EP ที่ 79 แล้วนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมแจ้ง EP นุชด้วยนะคะ เราจะได้เข้าใจตรงกันนะคะ EP ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้หมดลงไปแล้วเนาะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะนุชก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ไปกับบอนสี ประชานะคะ สวยๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ